สวัสดีครับ ที่นี่ BJP Electric Bike Japan นะครับ มากันอีกแล้วสำหรับรถพับนะครับ แบรนด์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย เห็นกันอยู่แล้วนะครับ เดิมยันกระทั่งขอบเบาะเลยนะ เบาะก็ Dahon นะครับผม ตัวนี้เป็นรถพับไฟฟ้านะครับ ล้อไซส์ ยี่สิบ นิ้ว ขับเคลื่อนล้อหน้า สาม ระบบ สามสิบหก โวลต์นะครับ นี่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 อ่ะ กลับให้กลับให้ดูนะครับ มีเกียร์ด้วยทั้งหมด เจ็ด เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นตีนผีเนาะสับ ชืบมาดูกันใกล้ๆครับ สามารถพับคอก็ได้นะครับผมตัวนี้ พับอย่างนี้ได้เลย เดี๋ยวพับให้ดูก่อน นี่พับคอได้ด้วยนะครับผม ส่วนคอเนี่ยก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับผมตามสรีระของคนใช้งานเลยมาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับรถคันนี้นะครับใช้งานได้สามระบบหนึ่งปั่นจักรยานธรรมดาโดยที่มีเกียร์ทั้งหมดเจ็ด speed สองปั่นระบบไฟฟ้านะครับสามบิดคันเร่งได้เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยมาดูกันครับว่าปั่นระบบไฟฟ้ายังไงมานี้แล้วกันเนาะดูล้อหน้านะครับ อ่านี่นี่คือปั่นระบบไฟฟ้าช่วยผ่อนแรงนะครับ สามบิดคันเร่งกันเลย เงียบกิ๊บเลย มอเตอร์สามสิบหกโวลต์นะครับตัวนี้ระบบไฟก็สามสิบหกโวลต์ราคานะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับรายละเอียดนะครับลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ นะครับสามสิบหกโวลต์คันนี้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับโอเคครับวันนี้ไปละขอบคุณครับสวัสดีครับอีกเรื่องหนึ่ง ไม่หนักนะครับเบา ลูกค้าท่านใดหาอยู่ <laughs> สนใจนะครับหาอยู่นะรีบคว้าเลยนะครับผม